สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่บ้าง โอ้ย จื่อวันที่บ่ได้เจีย วันที่ 5 ครับ วันศุกร์ที่ 5 เป็นไลฟ์ที่ 61 จะได้ไม่ลืมกันครับ ไลฟ์ที่ 61 แล้ว เราเดินทางมาไกลมากๆ นะครับ ไกลมากๆ นี่เดี๋ยวมาดูเบื้องหลังการทำงานของไลฟ์นี้กันครับ มื้อนี้พบกับช่องอาจารย์จ่อยแชแนลครับผม มาเบิ่งทีมไลฟ์ ทีมใดสิมามื้อนี้ อันนี้ทีมไลฟ์ครับ มาเบิ่งเพิ่น นี่ ว่าฉากเดอะมิวสิคัลครับ ไลฟ์นี้เสนอในเรื่องนางชฎา นี่ครับ ทีมไลฟ์ ทีมไลฟ์จะเป็นจูดี้แดนครับผม <laughs> จูดี้แดนนะครับ ไลฟ์นี้ อาจารย์ถึงจวดแชแนลเพิ่นบ่มา งานหลายบ่ สลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วเนาะอาจารย์เนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ ให้ผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งมา นี่อาจารย์ออบ
สวัสดีครับผม จูดี้แดนครับผม
จูดี้แดน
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 ฉายานี้เขาได้แต่ใดมา ได้อยู่นี่นะครับผม
ได้มือหมอเราอยู่นี่นะครับ
เอาเหรอ
อาจารย์ใกล้แล้ว อันม่อมเราบ่จัก
เว้ย ผมบ่ได้ม่อมเด้อ ผมบ่ได้ม่อมเด้อ เขาม่อมเราบ่เปลี่ยน
ว่าอาจารย์ใกล้แล้วลิ้นผมหนัก
ไม่ เนี่ย
ที่มาเขาว่ากระเช้าเดียวเป็นเหตุ
นี่ อู้ กล้องหลายแฮง ทีมนี้ก็กล้อง โอ้ย สุดยอดดีพวก กล้อง 13 ตัวครับ 13 ตัว เอามาบ่เบิด เหลืออยู่แปดตัว อาจารย์เจมส์ อาจารย์เจมส์มาแล้ว
ไม่ครับ
เปลี่ยนทาง ตื่นสวย ผู้ใดก็ตื่นสวยกันดะ ข้อยก็ตื่นสวย
ตื่นมาแต่เช้าๆ มายก
ข้อยอยากตื่นอยู่ ตื่นมารอโลดนี่ คือสิบ่รอ
ตื่นมายกของแต่เช้า
บ่ <coughs> ยกของหยัง
ตั้งกะดีโก ดีกาแฟบ่
โอ้ ดีคอฟฟี่
ดีกาแฟ
ดีคอฟฟี่กับดีกาแฟเดียวกัน ครับ ตั้ง กำลังติดตั้งกล้องครับ เพิ่นมาคนหนึ่ง สี่ห้าคน สี่ห้าคนด้วยกัน ทีมเถิงเพิ่นก็สี่ห้าคนด้วยกันครับ กำลัง ติดตั้ง ระบบท่า นักดนตรีครับ นักดนตรียังไม่มาครับผม จักหน่อยก็มาแล้วครับ นักดนตรีเพิ่นมาตรฐานอยู่แล้วครับ พงศกรแบนด์ มาตรฐานทางไหนมาตรฐานทางสม ทีมกลองเพิ่นก็มาตรฐานครับ
สมเพื่อนครับ
ฮะ
สมเพื่อน
สมทั้งสุดบ่สุดบ่ซัก
ได้แล้วสม
มาตรฐาน <laughs> มาตรฐาน แต่ไหนแต่ไรมากอะสมเพื่อน นี่ครับมันติดตั้งระบบโอ้ หลายไปอุปกรณ์ก็ได้
ได้
แบบหลาย
แท็กซี่จอดไหนก่อน
ก็ข่อยก็สิปวดประสาทย้อนคือกันเด้
แท็กซี่ออนไหนก่อนแท็กซี่จอดเลยก่อน
แฮ่งร้ายกว่าอัน <laughs> ระบบเครื่องเสียงอีก
มันดีๆอยู่ข้างหลัง
มีฮอด20การ์ด20การ์ดก็มี20การ์ดบ่เขาเอิ้น
เกือบบ่ทัน
หลุดคมมุกเกือบบ่ทัน
บ่ หัวจักทวนโลดติ <laughs> มุกสดเด้มุกข่อยคิดพ้อยามใดก็เล่นโลดเด้ข่อย
คิดก่อนได้ก็เลยนั่น
ว้ายเล่นอันนั้นแหละไปพ้ออันใดก็เล่นนั่นโลดว่าไปยันเนี่ย
ย้อนเจ้าเปียก
ฟองเลย
ย้อนอาจารย์จ้อยเปียกแล้วเนาะ
เอาฟองเลย เอาหัวไปเลย
ย้อนอาจารย์จ้อยเปียกล่ะ
นะเอาหัวคันหนึ่งได้เสื้อใส่ไป
แม่น เปียกแล้วมันสดเนาะ
แม่น
<laughs>
เย้ว
นี่ครับ
ไป
เอาไฟอยู่
เพิ่นไลฟ์สดแล้วเพิ่นก็ไปซื้อซี้นมาจ้ำจุได้นี่
คืออยู่
จัดจุ
มันคืออยู่ โอ้โหมันมากิน
<laughs>
มากันมือกองเอาอยู่กองเอาไปมันท้องเสียนว่ะจะไป อีกกองหนึ่ง
โอ้ย เจ้าก็เฮ็ดสุกนำบ่เนาะ คือบ่ท้องเสีย
กินจูย้ำไหนข้าวเขาก็
ข้าวเดียวเบิด
เมียนเอา
โอ้ข่อยลืมข้าวต้องไปตัดมุกเจ้าเอง
โอ้ตายตายบ่ให้กันเกิดเลย
ว่าสิเกิดยังไม่ได้เกิดได้ยัน
บ่ได้เกิดจ้ำ
ขาไว้
โอ้ยลืมข้าวดิ เป็นไงทานเฮาเป็นตะวออยู่บ่
ไอ้กล้องหนึ่งดู
เออใครอยู่ดอก ไม่หลายตัวครับ ไม่หลายตัวนี่
โอ้
ทานกองหนึ่งบ่พอ
นี่ผู้ใดมาไว้นี่
เฮ้
ผู้ใดเงินไว้นี่
เอาคือดีแท้มีเงินบ่ ฮะ
ทานกองมือบ่พอผู้บ่ซื้อเป็นสอบ
ไว้ ซื้อเป็นสอบบ่พอคือเก่า
สอบประทัน
เพราะว่าบ่พอเป็นหยังติ ไม่มันหลายเสียเบิ่งที่มันเจ้า มันต้องซื้อเป็นโรงงานหนึง ว่าจ้างโรงงานผลิตเลยว่าเนาะ
มาจากเอียงเนี่ย ว่า
คืนนี้
เข้ามาจูดีใส่คิ้วรถไปแล้ว เอาว่าซื้อเป็นสอบ
เป็น The Musical ครับนี่ อลังการโซ่ใหม่ แน่นอนครับ มาแรกโซ่ใหม่โซ่ใหม่โซ่ใหม่
จากเอาจากว่าจะกล้อง
เติมน้ำเด้ออาจารย์เจม เติมน้ำ เดี๋ยวสิสตาร์ทเครื่องรออาจารย์นักดนตรี อาจารย์นักดนตรีพงศกรแบนด์ครับผม พงศกรแบนด์ พงศกรแบนด์สิพ่อบ่ได้ หลายคน พงศกรกลมมันคืออยู่ หลายคนเลย อาจารย์นักดนตรี ยังไม่มาเลย โอ้ยเราขาวยังอยู่ตัวนี่ ครับ เอา
สร้างสัญญาณคุณเนี่ย
ศาสนาคือ
ที่จังเสียงอีสานสมัยเก่า
เอา
สมัย
เสน่ห์บักคิกเด่นแค่อาจารย์คิก มาแต่สารอีเสียงเสียงอีสาน <laughs> ลูกชายเพิ่นเยอะ <laughs> ชายเพิ่นเยอะมาตีมันก็เลยคือเสียงอีสานติ
โป่งโป่งโป่ง
ข้อยว่าดังดีเด้ สมัยตะกี้ เสียงอีสาน
ที่เจ้าซื้อมาขนาดนี้
สมัยตะกี้ ซุมื้อนี้ติบ่ ซุมื้อบ่ปานใด <coughs> มาดูระบบ เสียบสายเพิ่นก่อน นี่ โอ้ สเตจบ็อกซ์กะอยู่ในนี้มันบ่สะอาดปานใด ฝุ่นหลาย ใส่ไมค์ ใส่แต่มอนิเตอร์ครับอยู่นี่ มอนิเตอร์ PA ไม่มีครับ นี่ครับ ไมค์ก็ ไมค์หลายๆ ถ่าน แต่ละไลฟ์ก็เกือบบ่พอ <laughs> ไมค์หลายกว่าถ่าน
อะไร
<laughs> ไมค์หลาย ไมค์หลายกว่าถ่านครับ
เป่าเจ็ด
นี่
มันได้สายเสริม
หนึ่ง สี่ แปดตัวบ่ กล้อง กล้องหลายเว้ย
กล้องใส่สายใดนี่ นั่นล่ะ สายนั่นแหละครับ
นี่ครับบรรยากาศ
อันนี้มันว่า
ตั้งระบบไลฟ์ จูดี้ จูดี้โปรดักชั่น แอน
ผู้ใด ผู้ใด
แอนโคโยตี้ แอน <laughs> แอนแดนเซอร์ โอ้ หลายเนาะ หลายนามสกุลเว้ย
ฉายายาวแฮง
แอนรถแห่อีก โอ้ หลาย เออ บ่บวกแล้วมันดีแล้ว คันบวกมันจึงมีปัญหา โอ้ ซาวด์การ์ดเจ้าคือหลายอันแท้ ให้ข้อยจักอันแหน่
มีตัวเดียวเลยครับ
บ่ อันนั้น 20 บ่
อันนั้นสปรินเตอร์ครับ
บ่ แยก เนี่ย โอ้ ข้อยเอิ้นผิดติซั่น
งาน
โอ้ย อันนี้พาวเวอร์แบงก์ก็มี
แม่นครับ พาวเวอร์แบงก์
โอ้ พาวเวอร์แบงก์ใหญ่ครับ
พาวเวอร์แบงก์ใหญ่
พาวเวอร์แบงก์ใหญ่ นี่
ได้กระเป๋าบ่ได้เลยครับรุ่นนี้
อันนี้กระเดื่องก็มี ซาวด์กระเดื่องบ่ ตับตับตับ
แป้นกดเหรียญนะครับ
บ่คีย์บอร์ด
บอกครับบอกเลย บอกกอง
เออเขาเจ้าว่าแม่นอยู่บ่ เอาบล็อกกวางมาเฮ็ดก็ได้แม่นบ่
ได้
เป็นอันซับไผก็
แล้วแต่เขาที่ตั้งเอา
อีหลีครับได้
มา เพราะว่าอาจารย์อันถึงเลาสิตั๋วข้อย
บ่ได้ตัวครับอีหลี
เพราะว่าช่วงหนึ่งเห็นเลาเอาอัน ไอ้ หยังก็บล็อกกลองมาเล่นอยู่นั่นนะ
แม่นครับ
มันเฮ็ดได้ตั่วนี่วะ เขาเปลี่ยนคำสั่งมันเขาว่า
แม่นครับเปลี่ยนคำสั่ง
แม่นบ่เปลี่ยนคำสั่ง
โอ้โหเอเล่อยู่นี่
มันเป็น
ที่แปดตัวนี้3-4แป้น
โอ้นี่โอ้ยบักหลายหนึ่ง
ย่านมันห่าง
โอ้มาจำลอง
แม่น นี่ก็ไว้
แม่นอยู่อาจารย์เจอมันก็หลายอันหนึ่งนี่
อันนี้ก็กล้องไว้จะกดเอฟเฟกต์คีย์บอร์ดด้วยครับ
อืม อืม
เอามาเอาไว้เฮ็ดแป้นกด
อืม อืม
สวิตช์ซื่อๆย่านมันห่าง
แย่งคนอยู่ไม่อยู่เองเลย
อืม
กันไว้
เออแม่นๆ
ให้เฮ็ดตัวนี้ห่างก็เอาตัวนี้
เห็นอาจารย์เทิงเพิ่นซื้อหลายอันอยู่
แห่ง
พันกว่าบาท
มีสองอันแหละมันออกอากาศไม่เสือเพิ่ม
อืม อืม
มันยังบ่คือบ้านคือเมืองเขาอยู่
อืม
มือนั่นที่ใจ
บ่คือสมัยแต่กี้เนาะสมัยแต่กี้บ่มีสวิตเชอร์ก็ได้
งาน
<laughs> กล้องตัวเดียวก็ถ่ายได้เบิด
จนแล้วงาน
กล้องตัวเดียวยัง
อืม
ห้องงานจนเลี้ยว
อืม ข้อยยันเด้เราใช้กล้อง กล้องสองตัวใช้อยู่โน้ตบุ๊กเลยเลาไลฟ์แต่กี้
แม่นครับ
สับอยู่โน้ตบุ๊ก มีแต่อยู่กลองกับอยู่หน้าเวทีเท่านั้น
กดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่
อืม สับกล้องให้ข้อยเด้อข้อยไปนี่คราวก่อนเพิ่นว่า จักเขาจับเป็นบ่เป็นเดะ <laughs> ว่ามันดาวแล้วไลฟ์สดก่อนหมู่ติ กับเฮ็ด YouTube
ตัวนี้งานเนาะ
เดี๋ยววันกลับหลังมูคือเก่า
ทีมงานมาตรฐานครับ ทีมงาน มาดูคันอาจารย์จูดีแดนนี่มาดูกับอาจารย์ถึง
มานี่ มานำฝนเลยครับมือนี้
งานอยู่เจ้ามาฟ้ามืดครึ้มมาโลด อาจารย์ถึงมานี่บ่มีฝนเด้ มีแต่พายุ
ไม่
<laughs> พายุเข้าเลยอาจารย์ถึงมา
ว่าอยู่
พายุเข้าเลยเด้ บรรยากาศครับรอบนอก รอบนอกครับผมห้อยสร้างไฟคือนานมา เสียดไฟแท้ อาจารย์เสยไปทางไหนวะ อาจารย์เสือยังไม่มานะครับผม รถเพิ่นรถตู้อาจารย์
สอง
อยู่ดีแดนรถใหม่นะครับนี่
เอ
ได้ย่ามได้นี่ อันป้ายขาวนี่ ได้โดนแล้วบ่
ได้ว่านก่อนเอ้ยก่อนไปกรุงเทพอะ
โอ้ ถึงนี่ก็บ่ว่าถือ
นะครับ
ยังครับ
ว่าถือว่า ก้อนนี้ว่าเอาอยู่อ่ะก้อนนี้
บัวกับตัดน้ำอยู่แต่ว่าบ่ถึง
นั่นถือ
ออกสี่เก่าสี่อย่างมัน
ออก49เดี๋ยวก็ถือดอก
ครับ
ครับบรรยากาศ เบื้องหลัง อาจารย์นักดนตรีมาจัง เช็คเช้าครับจักหน่อย บ่ได้เช็คดอกเปิดเลยเปิดเล่นเลย เพราะว่า ของบ่ได้ย้ายครับ เช้าเก่า ครับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวติดตามคลิปใหม่ครับฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe นำเด้อครับเด้อ
คุณหมดไปได้
ทีมงานช่องอาจารย์จ่อย แชแนล ครับ นี่ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ